สวัสดีครับครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอา สมเด็จวัดระฆัง องค์ช้างเผือกนะครับเรียกว่าช้างเผือกออกจากป่ามาเลยทีเดียว เป็นพระพิมพ์ของหลวงศิษย์นะครับองค์นี้ เราไม่ค่อยได้เห็นองค์ช้างเผือกของบล็อกพิมพ์หลวงศิษย์นะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำมาให้กับเพื่อนๆได้รับ ชมกัน เราดูเกศท่านดีครับเพื่อนๆนี่เกศ นี่พลิ้วมากเลยนะครับ เอียงไปทางด้านขวาแล้วก็สะบัดมาทางด้านซ้ายแล้วเล็กน้อยเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย พลิ้วเป็นธรรมชาติไหลตกทั้งสองข้าง พระพักตร์นี่เป็นผลมะตูมนะครับ เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย เราเห็น ปลายพระบาทไหมครับ ตกลงมาตรงกลางระหว่างแขนข้อศอกแขนตรงนี้นะครับ เนี่ยแล้วเราก็จะเห็น ฐานสิงห์เป็นไงครับฐานสิงห์เนี่ย เชิดหัวขึ้นเล็กน้อยนะครับ ซุ้มระฆังนี่อวบ ใหญ่ ได้สมมาตรกับองค์พระนะครับ เหมือนงาช้างเลยนะเพื่อนๆดูดีๆนี่เหมือนงาช้าง แตกลายงาช้างนะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูกล้องแบบใกล้ๆนะครับ ว่าการแตกลายงาช้างเป็นยังไง ดูด้านหลังนี่ยิ่งเหมือนนะครับ จะให้เพื่อนๆได้เห็นว่าการแตก งาช้างนะครับดูกันแบบใกล้ๆนะ ดูกันแบบใกล้ๆให้เพื่อนๆได้เห็น ได้เห็นความงาม ได้เห็นความเป็นธรรมชาตินะ เรามาดูไปพร้อมกันนะครับนี่ องค์ช้างเผือกของพ่อใหญ่มหาที่เป็นบล็อกพิมพ์ขององค์หลวงศิษย์นะ เราเห็นแต่องค์หลวงวิจารณ์นะเพื่อนๆช้างเผือก แต่พอมาดูองค์หลวงศิษย์นี่ดูแปลกตาไป ดังนั้นนี่เราต้อง ใช้ใจมองนะเพื่อนๆใจมองก็คือใจที่เป็นกลาง ดูแล้วเฉยๆดูแล้วไม่ปรุงแต่ง ดูแล้วนี่ไม่ ฟุ้งซ่านนะ เพื่อนๆดูองค์นี้นะ แตกลายสังคโลก ก็อีกอย่าง แตกลายงาช้างก็อีกแบบ แตกรากบักชีก็ไม่เหมือนใคร คือสมเด็จวัดระฆังเนี่ยแปลกมหัศจรรย์นะครับ มีการแตกที่ไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกัน อย่างองค์นี้แตกลายงาช้าง <coughs> เพราะวรรณะท่านนี้ก็เหมือนงาช้างอยู่แล้วนะครับ เนี่ย เป็นที่มาของหวายผาซีกครับเพื่อนๆ เนี่ยหวายผาซีก แล้วก็เม็ดดำเม็ดแดง เนี่ยเม็ดหยกนี่เหมือนกับครบ ด้านในซุ้มระฆังเขาก็จะม้วนนะ ม้วนหดเข้าไปด้านในซุ้มระฆัง ไหลตกทั้งสองข้างเลยนะครับเนี่ย เราดูดีๆเหมือนปอปลานะเพื่อนๆเหมือนปอปลา มือขวาทาบมือซ้าย มันเป็นลักษณะมือขวาทาบมือซ้าย ชายจีวร เขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่ชายจีวร โดยเฉพาะบล็อกพิมพ์ขององค์หลวงศิษย์เราจะเห็นว่าตรงชายจีวรนี่จะอวบใหญ่เขาจะอวบใหญ่นูนอยู่ตรงนี้นะครับ ฐานหมอนรองสิงก็ลักษณะมีร่องตรงกลางเล็กน้อย เราดูนะครับดูฐานหมอนรองสิงนะครับนี่ อยากเห็นได้ชัดนะครับ รอยปิรอยแตกของท่านเห็นได้ชัดทุกจุดทุกมุม เรามาดูด้านหลังกันนะเนี่ยรอยปูไตมั้งครับ รอยปูไต รูเล็กรูน้อย รอยหนอนด้น เราจะเห็นความงาม ที่เกิดขึ้นเหมือนธรรมชาติปรุงแต่ง เม็ดดำเห็นไหมครับเม็ดดำ พ่อใหญ่มหาเคยนำคลิปนี้ลงไปแล้วนะครับ เพื่อนๆคอมเมนต์มาพูดคุยกันอย่างหลากหลายเลยนำมาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามาดูกัน เนื้อหากันแบบใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูความงามที่เกิดขึ้น เหมือนงาช้างเลยนะเพื่อนๆเนี่ย แตกลายงาช้าง เราดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูไปเรื่อยๆ ให้เพื่อนๆได้ดูกันอย่างเต็มอิ่มนะครับวันนี้ องค์งาช้าง หรือองค์ช้างเผือกนะครับ เราดูด้านหลังกันนะครับ รอยหนอนด้นรอยรูพุนเนี่ย เต็มตัวองค์พระเลยนะครับเนี่ย ให้เพื่อนๆได้ ดูความแตกต่าง ดูความงามเป็นธรรมชาติ เม็ด ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่ด้านข้างนะครับก้อนผงพุทธคุณยังเห็นอยู่นะครับเนี่ย ก้อนผงพุทธคุณ เม็ดแดงเม็ดดำ ดินสอพองเหลือง เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์นี้ ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องบ้านด้วยนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำ ครบนะครับองค์นี้ เราดูด้านข้างกันนะครับ ความงามที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ไม่ได้ปรุงแต่งนะครับนี่ สมเด็จวัดระฆังองค์งาช้าง เรียกว่าองค์ช้างเผือก กันเลยทีเดียว ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีชัย ปลอดภัยในการเดินทางทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ